ดินทางเดี๋ยวผมกลับมา ผมใช้คาถานารูโตะมาไกลแสนไกลเท่าไหร่ผมก็กลับมาได้
โอเคผมจะรอคอย
รอคอย ผมถือไฟทำไมเนี่ย ถือความเท่เลย
มันจะมืดเลยเหรอผู้ช่วยมา save ก่อนไหมที่นอนผมสร้างที่นอนแล้วนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรมันตีตูดผม
ผมไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอยู่ร่างกายมัน
นี่
ดู
คุณต้องไปอาบน้ำด้วยนะ
สวัสดี
คุณเชื่อป่ะคนที่เล่น Minecraft ทุกคนอะไม่มีใครอาบน้ำเลยเนาะ
เราเป็นนักล่านะเรามีแต่เลือดเต็มตัวเนี่ย
ใช่ไหม เฮ้ยเราต้องอาบด้วยเรามาอาบน้ำคุณไม่อาบน้ำสกปรกนะ เขาบอกว่า
เฮ้ยเนี่ยเสามันทีโพสผม
ถ้าเราอาบน้ำเราจะสบาย
ตายซะ
คุณ
ผู้ช่วยคุณรู้สึกยังไงวันแรกกับวันตอนเนี้ยมันแตกต่างกันยังไง
วันแรกผมรู้สึกว่าผมไม่รู้จะไปที่ทางไหนเลยบ้านก็ไม่มีอยู่แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีของอะไรที่จะสู้ต่อสู้เลยเสาก็วิ่งไล่กัดผมตลอดเวลาผมก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วผมก็แบบน่าเบื่อมากผมก็ไม่รู้คิดคอนเทนต์อะไรผมก็ไม่มีงานที่ทำแล้วผมก็เลยก็รู้สึกว่าผมไม่มี
พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็ไม่รับไม่ไหวแล้ว
ผมเดินไปมาวนมาหาบ้านอยู่
แล้วสิเนเสา ทำไมนายไม่ดูมาล่ะ
คุณไปอาบน้ำเลย
อยากตาย
ไปเลย ไปอาบน้ำเลยไป
ตื่นจากเร็วตื
ปรก่
น
สกปรกสกปรก
แล้วออกไป เร็วๆจะสร้างบ้านคนมันจะสร้าง
นี่เอานี้ทิ่มตูเลยเอานี้ทิ่มตูเลย
รถมันเลยรถ
เดี๋ยวลนปากเลยกลายเป็นย่างเลย
ทำอะไรวะเนี่ย มันตีนบล็อกไม่ได้มันขึ้นไม่ได้โอ้โหมันกากมากเลย
ไม่เป็นไร มันเป็นที่ป้องกัน
เราเขมันได้ไหม
โอเคแต่ผมมีที่ขี่นะ
เขมันดิ
จริงเหรอคุณไหนคุณดูตีก่อนดิ
ตีตัวอื่นสิตัวนี้มัน
ตัวอื่นมันนิ่งหนีอ่ะมันสงสัยมันกลัวผม
อ๋อโอเคงั้นคุณก็ ฆ่ามันอะไรก็ได้ผมมีชื่อเหมือนชาร์จด้วยเหรอเพิ่งรู้
ใช่คุณไป นอนดีกว่า คุณไปอาบน้ำเลยไป
อาบแล้ว
ไม่เชื่อ
ผมเคยอาบแล้วนะลงไปเดี๋ยวคนจะอาบ
ไปอาบน้ำ
น้ำอาบนอน
ไปอาบน้ำห้องน้ำไป
อ๋อ ฆ่าตัวนี้ก่อนสิ
ช่างมัน เดี๋ยวผมพาไปสถานที่หนึ่งที่นะคุณบอกเลยว่าโคตรสวย
ตายซะ
อยากไปดูไหมอยากไปดูไหม
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ มันโหดมากเลยอ่ะมันเลือดเป็นล้านไหมเนี่ยเว้ย
อยากไปดูไหม อยากไปดูไหมสถานที่นี้สวยมาก
อยากดู
ไปผมพาไปผมเจอเนี่ยผมอยากให้คุณมาดู
คนมันเหนื่อยคนก็
ตั้งแต่วันแรกที่ผมเจอเลยนะ
มัน เฮ้ยไอตัวอะไรเนี่ยไอตัวไหนนี่
แต่วันแรกที่ผมเจอเลยที่ผมไม่มีอะไรที่ทำอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมสร้างอาวุธให้ไหม ผมสร้างอาวุธให้คุณมันนะคุณก็เกิดตรงแล้วโอเค
พูดดีนะ ใช่
เดี๋ยวขอสร้างพื้นที่บ้านก่อนนะ
คุณผมจะ ได้ผมจะต่อ3บล็อกพอ
อ๋อ
ผมไม่มีบล็อกแล้ว
เนี่ยต่อเลย3บล็อกเนี่ย อ๋อไม่ต้องแล้ว
เอาเนื้อไดโนเสาร์ไหมไปผมพาไปที่สวยๆไป
โอเค
เดี๋ยวพาไปนี่นอนสวยมากไปนี่เปิดไฟกระพริบด้วย
yes go
ใช่แบบ skeleton ทุกตัวต้องกลัวเราเพราะเราเป็น
มันไม่โกรธอ่ะมันวิ่งตามคนเลย
ฮ่าไม่เป็นไร
โอ้ยมันยิงผม
มาเร็ววิ่งมาเลยไม่ต้องสนใคร เห็นไหม เราไม่ต้องกลัวตัวข้างหน้าแล้วลงไปในน้ำเลย
จะดีเหรอ
ใช่ คุณลงไป
ไปเสาอะไรอีกแล้วเนี่ยอ๋อตัวเดิมเฮ้ยตัวโคตรใหญ่ตัวนั้นอ่ะมันเคยเห็นไหมน่ะ
จมน้ำ
จมน้ำสม ไหนไม่มีอะไรเลย
ไม่พาไปทางหรือเปล่า
คุณบอกว่าเห็นปะการังใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวคุณ
เฮ้ยได้สองบัก
ไปผิดทาง ไปผิดทางทางนี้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 
ไปดูปะการังนั้นเหรอ
ใช่ ปะการังอยู่ตรงไหนนะ
เอาคนลืมเฉย
ไม่มันอยู่ตรงไหนไม่คนมันไม่มีเห็นไหมเขาสร้างเปล่า
มันหายไปแล้วไงล่ะ ปากกามันก็อยู่ทะเลมันอยู่ในแหล่งน้ำนี่ ก็ต้องอยู่ทะเลสิ
เมื่อกี้ผมเจอตรงไหน
ไปทะเลดิ
แต่ผมจำได้
ปะการังคุณอยู่ ในคลองอ่ะ
ผมจำได้มันอยู่ตรงนี้
คุณจำความจำเสื่อมไหมน่ะ
ใครตี ใครจำผมใครทำผม ไม่ผมจำได้อ่ะผมจำได้
คุณอยู่ริมเขาเปล่าไม่ไปเห็นแล้วคุณก็ลืมไปเอา
ผมจำได้แท้
หรือเปล่าอะ คุณจำดีสิ ไม่รู้เราไปสร้างบ้านต่อแล้วอะไรของคุณก็ไม่รู้
ๆไป
ไปดิ
อาบน้ำก่อนความจริงผมหลอกคุณมาอาบน้ำ
ไปตาย
อาบน้ำไปเลย เย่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 
นี่คุณหลอกผมอาบน้ำอ่ะโอ้ไม่อยากอาบเลย
เย่นี่ไงปะการัง
เอาแล้วก็เจอเฉยเลย
<laughs> มันไม่อยากให้คุณเจอเนี่ย
เฮ้ยซอมบี้ทำไมผมถึงไม่กดไม่ได้อ่ะเฮ้ยผมโดนลุมโอ้โอ้โอ้ ซอมบี้สองซอมบี้
คุณ
แต่ซอมบี้ตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่นนะสิ นั่นคือซอมบี้ไงล่ะ อะไรวะเนี่ย
Enderman
อะไร Enderman มี Enderman แต่นี่เหรอ
นี่ ผมมอง
ในยุคนี้ยังมี Enderman อีกเหรอ
ใช่
Enderman มาทุกที่จริงๆ
Enderman Enderman
นี่ผมสร้างปราสาทแล้วนะ
ใช่ โอเค เฮ้ยนี่มันบ้านเก่าเรานี่คิดถึงอะ
เฮ้ยขาไม่ยิงเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณโคตรคิดถึงเลยอะ
เฮ้ย หลบได้แต่หลบไม่โดน
คิดถึง คุณโคตรคิดถึงอะ
บ้านเก่าที่มีทีนะ
ไม่ใช่บ้านเก่าอันเนี้ยที่อยู่ใต้ดินอะ
ใช่ก็ไม่ทำนั่นแหละวางที
เอ้ยผีเด็กไล่ผีเด็กไล่
เฮ้ย
คิดว่าใช่ไหม
มาก็ตบหน้าผมเลย เอาเลยพวกเอาไม้มันเอามันเลยเอามวยมันเลยเอามันเลย
โอ้ ย
เอามันตายไปเลยนั่นแหละ มันเลย มัน เช้าแล้ว แล้วก็ดับเบิ้ล เอ้ย เฮ้ยเล่นแรงนี่หว่า
เอาแท็กซี่ก่อนแท็กซี่
เดี๋ยวต้องใช้ทำท่ามวยปั้ม ท่ามวยปั้ม มวยปั้มยังไงวะเนี่ย อะไรของคุณเนี่ย
เพลงแต่ง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
หิวหิวหิว กินกินกิน
เฮ้ยได้ยิงอีกแล้วเนี่ย
ซักซักซักกินหิวซักกินซักกินซักเลย
เฮ้ยซอมบี้
ซอมบี้
เฮ้ยลองสิอันตีวิสิตเอา
ไม่ใช่
ลองแบบมั่วๆก็ได้นะ
อะไรอ่ะ
อย่าลองถูกก็พอ
ผมพูดว่าซอมบี้
แต่มันมาเป็นทำนองเลยเฮ้ย
ผมไม่ได้ร้องเพลงไงนั้น
คุณมาเป็นทำนองเลยซอมบี้
แล้วมันเป็นซอมบี้
ทำไมคุณต้องเรียกอย่างนั้นน่ะ
ซอมบี้ ซอมบี้ ผมอยากแบบเป็นคนฝรั่ง
ตายซะกับสเกลตัน
อันนี้ไม่ได้ร้องเพลงนะครับทุกคนเราอย่าไปเชื่อมันเลย
เอาขอบคุณมากที่ทำให้ตอนยาตายต่อหน้าต่อตาผม
ดีมาก
มันดีตรงไหนวะตอนนั้นฮะ
ว้าอ้าอ้าอ้า แอะแอะวันไหนที่ผมไม่ค่อยติดคอเดี๋ยวที่วันที่คุณไม่ ทุกคนอยากช่วยผมใช่ไหม
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ทุกคนครับ ถ้าทุกคนอยากช่วยผมให้ผมหายติดคอทุกคนต้องกดไลค์ให้ผมนะครับเข้าใจไหมครับ
อย่าไปกดไลค์เลยกดไลค์ผมดีกว่า
กดไลค์คือคุณนั่นแหละคนเดียวนั่นแหละ
<laughs> เฮ้ยบ้านเราไม่สมบูรณ์นะมาช่วยหาหินหน่อยกดไลค์กับผมให้แล้วให้ผู้ช่วยสมองของคุณมีเซลล์สมองมั่งคุณจะได้ฉลาด เอาล่ะคราวนี้คุณก็ฉลาดแล้วล่ะ
มาแล้วต้องการอะไรก็โอเค